คือว่าอยู่ยามันขาทก งัวขายให้ยังคุ้ม เบิ่งคนสิซื้อเบิ่ง เอาทักโลดมาค่อยซื้อ โทกถอนรับประกันให้ ไล่เบิ่งขาพร้อม
เสียมันยาก แล่นหนี
โอ้ ใหญ่แล้วบ่ทันมัก 4,000 โอ้ สอง หลักสองแม่นบ่ครับ
26,000
อ๋อ อยากได้ 26,000 เขาให้ 24,000 เฉพาะแม่มัน เขาให้ 24,000 ครับ
ตัวบ่เป็นลูกมัน เบิ่งเอาโลด โอ้ย แต่กี้แต่เป็นสาวนี่น้อยเขาซื้อ
เฉพาะแม่มันหรือแม่ลูก
แต่แม่มัน
เออ <laughs> เฉพาะแม่พี่น้อง เฉพาะแม่ ขาดกันอยู่ 2,000 ครับ <coughs> บรรยากาศ แม่มัน 150 ได้ครับ เอาพี่น้อง จบอยู่เด้นี่ จบเงินแหละ จบอยู่ นั่น
เอา 5,000 ซื้อบ่ ขายบ่
ฮะ
เอา 5,000 ว่าคันซื้อเอาเงินไป
ขายก็อยู่ 1,000
ให้เราซะ
ให้ 25,000 อยากได้ 26,000 บรรยากาศครับ บรรยากาศ
ลูกมันผมสิขายบ่ได้
ขายก็อยู่ 1,000
บ่อยากแยกได้ บอกซื่อๆ ผมบ่อยากแยกเลย แต่ว่า
ใหญ่แล้วมาจากยางชุมหน่อย <laughs> ขายก็อยู่ 1,000 ฮะ
เบิ่งโลด คันว่าบ่แม่นลูกมันน่ะ เวลากินนมมันน่ะ
เสียว โอ้ย หางมันคือเข้มๆ แข็งๆ นี่
คันว่าก็มื้อให้ซี่อย่างนี้
หมื่นเท่าใดก็เพิ่นว่า
บ่ได้ก็จะ บ่กันจะบอกเลย 6,000 ขายเลย ไม่จะได้ทางมัน
เครียดแล้ว เราเครียดแล้ว เราผิดตับเรา
บ่ได้ว่าแล้ว ในร้านปลาเนี่ย ใกล้บ่อยากแยกได้งัวน่ะ
เครียด 6,000 ขายก็ขาย บ่ขายก็บ่ขายแล้วอะ
มันก็สิเพิ่มขึ้นแล้วนี่ จักหน่อยอีกขึ้นแล้วนี่ เอาอีหลี มันมาโค้งมันอยู่ในตลาดนี่แล้ว มันขึ้นรถ ตัวยังมาบ่ได้ขึ้น บ่ได้ขึ้นงัวน่ะ ยังงัวกำลังออกคอกเนาะ งัวขังคอกเลย
อ๋อ แม่ลูกเด้พี่น้อง
7 เดือนกว่านี่ เบิ่ง คันว่าบ่แม่นนี่ เจ้าเบิ่ง ว่าลูกเทียม โอ้ย เรียก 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 บ้านเฮา
เอา 55 ไปครับ
อ๋อ
หนักลูกมันนี่ว่าเดี๋ยวว่าสิขายซื้อได้
หากันอยู่ 500
แม่อยู่หน้าเช่าซื้องัวมา
ให้ 25,500
หลาย
อยากได้ 26
งัวอยู่เฮ็ดยังเอเลยอยู่ มีแต่บัก
บรรยากาศซื้อขาย
มันเทียบกับบ่จริง
มันเทียบ มันเทียบ ยังหลาย มีโคมอยู่ มีโคม
แม่มาอยู่ 2-3 เมตรเนี่ย หัวทอดเรียบร้อยทั้งตัว ขายไปแล้วครับ มันถูกหลาย ราคาแพง
ราคาบ่ได้หมดนี่
มันซื้อไปแต่มันแพงมันจะไม่เบา เปิดได้ว่าไม่เปิด เออ เบิ่งโลด แต่ตัวว่าบ่แม่นลูกมันน่ะ
สูง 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 ลูกประมาณ 10 เดือนครับ 9 เดือน 10 เดือนได้อยู่ ขาแข้งใหญ่ครับ โอ้ย แดด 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 ถ่ายงัวงามให้สามโคมแล้วมื้อนี้ เฮ้ย เท่าไหร่แม่ลูกนี่ถามเนี่ย โอ้ ได้ถ่ายแม่ลูก 63,000 โคมแล้วมื้อนี้ ผมถ่ายให้เบิ่งครับ 65,000 บาท กินนมอยู่พี่น้องนี่ เขาธรรมชาติพร้อม ขาแข้งใหญ่ น้ำไต เดี๋ยวผมสิไปได้บ่ ก็จะให้เบิ่งหน้ามันนะ เฮ้ย หวาดเสียวดีเด้อ ใหญ่แล้วดึงไว้ ลูกอีหยังได้ถามเขาบ่ ซื้อมาได้ถามเขาบ่ ลูกอีหยัง บ่ บ่เนาะ โอ้ เขาให้บ่แต่เช้าบ่นี่
ฮะ
เขาให้บ่แต่เช้าบ่นี่ มีคนให้บ่ งัวงาม
หลายคนอยู่
เขาให้เท่าไหร่ถามเลยบ่
ฮะ
หาเท่าไหร่ 59 โอ้ย จักเดือนครับเช้านี่ผมถาม
5 เดือนครึ่ง
โอ้ 5 เดือนพุ่นนี่
สิเข้า 6 เดือนแล้วล่ะ
โอ้ เข้า 6 เดือน เหลี่ยมมันดีงัวแม่มันน่ะ หน้าท้ายมันเหลี่ยม มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย ให้เบิ่งงัวงามพี่น้อง มาสิย่างไปเบิ่งท้ายๆ
3,500 3,500 นี่คือว่าแพง
<laughs> แพงบ่นี่
3,500 ครับ ขายแล้ว เรียบร้อย
อ้าว 13,500
ไม่ซื้อมา 15,000
โอ้ แดดพี่น้อง 13,500 ขายแล้ว
ขายแล้ว ขายแล้ว นี่ละ บักลำพูนขาว
ผู้
ลำพูนขาว ลำพูนขาว
ผู้ใดมาเขียนว่าแพง ฮะ
บักอ้วน บักอ้วนเพชรบุรี
ซื้อแล้วจ่ายเงินแล้วว่าแพง
แม่น
โอ้ย
โตบักใหญ่หนึ่ง
งัวแพงนะพี่น้อง งัวแพง
เออ 13,500
งัวแพงแล้ว งัวแพงแล้ว
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ไผมีอีกบ่ งัวดำบ่ล่ะ งัวแยกลูกบ่ล่ะ
แม่น
เท่าไหร่หน้าห้อง
นี่ นี่
เบิ่งเอาเลย เบิ่งตัวใดก็เบิ่งเอา งัวดำ 4 ปี
24,000 อยาก เขาให้ 2,500
2,500
โอ้ งัวหลาย งัวหลาย ลบก่อน งัวผู้พอได้ขายอยู่ครับ
เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา
24,000 130 ต้องชั่งกิโลครับ จังสิฮู้
อ่านกินเพื่อเราเปรียบได้แล้วก็ต่อบ่
ตัวนี้ก็ให้ 22,500
เปรียบได้แล้วต่อเลย
อยากได้ 24,000 บ่ในราคา แป๊บนึงพี่น้อง ให้งัวตัวนี้ไปก่อน ไปละ นี่